อยากจะสารภาพความในใจ แต่ก็กลัวว่าแซนจะรับไม่ได้ ถ้าเกิดฉันบอกรักแซนออกไป แซนจะรับได้ไหมนะสองคนนี้กำลังน่าทำอะไรกันอยู่หรอขอนั่งเป็นเพื่อนได้ไหมอ่ะนี่นี่นี่ขอนั่งเป็นเพื่อนหน่อยนะอ่ะนั่งกันสามคนสนุกดีเฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยฉันต้องผอมฉันต้องผอมให้ได้อืมรู้สึกว่าแขนตัวเองเริ่มใหญ่ขึ้นแล้วนะเนี่ยโอ้ยยกแขนมันจะเป็นชั่วโมงแล้วโอ้ย นี่ก็ทำตามในทีวีทำไมเขายกแขนนานจังเลยล่ะนี่ฉันต้องมาออกกำลังกาย ทุกวันแบบนี้เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ยเจ้านายคะกินข้าวได้แล้วค่ะลูลี่ทำกับข้าวให้เสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะอยู่บนโต๊ะนะคะเจ้านายเดี๋ยวเดี๋ยวลูลี่ฉันฉันขอออกกำลังกายก่อนนะตอนเนี้ยฉันน่ะอยากผอมอะดูแขนฉันสิแขนฉันใหญ่มากเลยนะเออเจ้านายคะเจ้านายตัวเล็กกระติดหนึ่งนะคะเอาอะไรมาแขนใหญ่คะเนี่ยเจ้านายไปกินข้าวเร็วเดี๋ยวกับข้าวเย็นหมดนะคะเฮ้ยลูลี่เธอนี่นะไม่เข้าใจฉันซะเลยเฮ้ยพอดีกว่าไปกินข้าวดีกว่าเอ๊ะมีอะไรกินบ้างเนี่ยโอ้ฉันลืมไปเออเดี๋ยวนะฉันให้แซนไปแต่งตัวหล่อๆมานี่นาแซนอยู่ไหนอะแซนเจ้านายคะเจ้านายเรียกลูลี่เหรอคะ เจ้านายมีอะไรหรือเปล่าคะ เอ๊ะหรือว่าเรียกแซน หืมเรียกใครเหรอคะ อ๋อลูลี่คือว่าฉันเรียกแซนน่ะฉันนะนะจะให้แซนเนี่ยลงมาดูหน่อยว่าแต่งตัวหล่อๆเนี่ยจะเป็นยังไงหมายความว่าไงคะเจ้านายเออผมมาแล้วครับคุณนิวผมมาแล้วผมผมผมแต่งตัวเสร็จแล้วครับโห นี่นายว้าวเขาแต่งตัวแบบนี้ก็ดูดีเหมือนกันนะเนี่ย นี่จะว่าไปหล่อกว่าเดิมอีกไม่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 เราต้องไม่คิดแบบนั้นไม่นะไม่นะไม่อืมจะบ้าเหรอถ้าเกิดเราไปมองว่าเขาหล่อเนี่ยมันก็แปลว่าเราชอบเขานะสิไม่นะไม่ไม่ดีกว่าเฮ้ยแต่งแบบนี้ดูดีชะมัดเลยลูลี่เป็นอะไรอะอะเหมือนเขินเลยอะลูลี่โอเคไหมเออเจ้านายคะเปล่าค่ะลูลี่ไม่ได้เขินนี่ฉันก็แค่แซวเล่นน่ะอย่าบอกนะว่าเธอเขินจริงอะแอบเธอแอบชอบแซนเหรออะไรนะเอ้ยจะบ้าเหรอคุณนิวครับผมกับลูลี่ไม่ได้เป็นอะไรกันนะครับจะจะมาชอบกันได้ไงไม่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 ใช่นะครับลูลี่นี่เธออย่าให้คุณนิวแซวสิฉันเขินนะเนี่ยฮันแน่แซนเธอเขินแสดงว่าเธอก็ชอบลูลี่เหรอเฮ้ยคุณนิวเปล่านะครับผมไม่ได้ชอบบ้าแล้วเพิ่งรู้จักกันจะมาชอบกันได้ไงอะเออเจ้านายคะลูลี่ลูลี่ไม่ได้ไม่ได้ชอบแซนนะคะเออลูลี่ขอไปทำความสะอาดต่อก่อนนะคะลูกเจ้านายเฮ้ยไม่ได้ชอบสักหน่อยเออคุคุณนิวครับคือผมกับลูลี่เนี่ยเราไม่ได้เป็นอะไรกันนะครับอย่าเข้าใจผิดนะครับเออผมผมผมแต่งตัวโอเคไหมครับ โอเคมากแซนฉันไม่คิดว่านายเนี่ยจะแต่งตัวแล้วดูหล่อขนาดนี้นะเนี่ยเออครับเอาแหละภารกิจต่อไปฉันขอให้นายนี่นะอะอะไรเหรอครับไปชงกาแฟ ฮะชงกาแฟชงกาแฟที่ไหนครับน่าเอาน่ะเดี๋ยวฉันจะพาเธอไปแล้วกันเออคุณนิวครับคุณนิวจะให้ผมเนี่ยไปชงกาแฟที่ไหนเหรอครับเอาน่าเดี๋ยวฉันพาไปเดี๋ยวเธอก็รู้เอ๊ะเลยหรือยังเนี่ยนี่เลยร้านกาแฟร้านกาแฟ ร้านกาแฟเปิดใหม่ของฉันเองถึงแล้วอ่ะมาดูเลยโห นี่ร้านคุณนิวเหรอครับ เฮ้ยใหญ่โตมากเลยอ่ะคุณนิวเปิดธุรกิจร้านกาแฟเหรอครับใช่แล้วฉันเปิดธุรกิจร้านกาแฟนี่นายนี่นะต้องมาชงกาแฟที่ร้านนี้เออคุณนิวครับแล้วคุณนิวเนี่ยเออไม่ให้ผมไปทำความสะอาดที่บ้านเหรอครับให้ผมมาทำงานที่ร้านกาแฟแบบเนี้ยไม่เป็นไรมาทำที่นี่แหละฉันตัดสินใจแล้วเออคุณนิวครับคือผมต้องทำอะไรบ้างอะผมเห็นของแล้วผมงงไปหมดเลยนะครับเนี่ยมีทั้งขนมคุกกี้ขนมปังแล้วไหนจะชงกาแฟอีกอะผมต้องทำยังไงล่ะคุณนิวเอานะนี่แซนนี่แค่วันแรกเองเธอไม่ต้องตื่นเต้นไปคุณนิวครับผมจะทำได้ปะครับเนี่ยดูสิครับกาแฟผมก็ชงไม่เป็นเอานะเอานะนี่ทำให้ฉันดูหน่อยสิ อะอะไรนะครับเดี๋ยวนะคุณนิวคุณนิวจะให้ผมชงกาแฟให้คุณนิวกินเหรอก็ใช่ไงเธอต้องฝึกก่อนโอ้ยตายแล้ว แย่แล้วเนี่ยทำไงดีเนี่ยเอานะทำไปเถอะแซนเดี๋ยวฉันรอกินนะโอ้โห งานเข้าแล้วเดี๋ยวนะ ยังไงดีเนี่ยกาแฟชงตรงไหนอะตตรงนี้เหรอกาแฟเอาไงเนี่ยเออคุณนิวครับรอแป๊บนึงนะครับผมกำลังดูอยู่ว่ากาแฟมันชงยังไงนะครับ เอ๊ะอุ้ยอุ้ยนี่ไงชงได้อยู่นะคุณนิวครับผมชงได้แล้วครับแก้วหนึ่งครับเออลลองชิมดูไหมครับเออคุณนิวครับไม่ลองชิมเหรอครับไม่อะแซนฉันแค่ให้เธอลองชงดูอะปรากฏว่าเธอชงได้เพราะฉะนั้นเนี่ยฉันจะไม่ชิมคุณนิวหมายความว่าไงอะก็แปลว่าเธอชงกาแฟได้แล้วไงเห็นไหมออกมาเป็นแก้วได้แล้วแต่ว่ารสชาติมันเธอน่ารสชาติมันฉันไม่เกี่ยงหรอกคุณนิวครับจะเจ๊งไหมเนี่ยเปิดร้านกาแฟแบบนี้โอ้โหแสดงว่าเธอเนี่ยสามารถชงกาแฟให้กับลูกค้ากินได้แล้วเพราะฉะนั้นฉันก็วางใจเออคุณนิวครับมันไม่ใช่แบบนั้นนะครับผมยังไม่รู้เลยว่าผมชงอร่อยหรือเปล่าอ่ะเฮ้ยคิดมากนะแซนไปเถอะกลับบ้านกันดีกว่านี่แซนเอ้ามานั่งอะไรตรงเนี้ย แซนนายโอเคไหมอ่ะ ทำไมทำหน้าเศร้าๆอ่ะ แซนได้ยินฉันเปล่า ได้ยิน นี่นายเป็นไรอ่ะ ฉันแค่เครียดน่ะพอดีว่าคุณนิวให้ฉันน่ะไปเป็นคนชงกาแฟที่ร้านคุณนิว แต่ว่าฉันกลัวว่าฉันชงไม่อร่อยอ่ะกลัวลูกค้าว่านี่แซนนายคิดมากนะจะบอกว่าถ้าเกิดคุณนิวได้ไว้วางใจใครแล้วเนี่ย คุณนิวนะนะเขาอ่ะเขาก็จะให้คนนั้นทำคุณนิวเขามองออกนะนายไม่ต้องคิดมากนะนี่เดี๋ยวฉันนั่งเป็นเพื่อนนายนะเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมต้องมานั่งชิดฉันขนาดนี้ด้วยอ่ะ เอ้ยนี่เธอ นั่งนั่งนั่งชิดกันเกินไปแล้ว ทำไมอ่ะฉันนั่งชิดนายแบบนี้ไม่ได้หรือไง เออก็ก็รู้อะไรของเธอเนี่ยอยากจะสารภาพความในใจ แต่ก็กลัวว่าแซนจะรับไม่ได้ ถ้าเกิดฉันบอกรักแซนออกไป แซนจะรับได้ไหมนะสองคนนี้กำลังน่าทำอะไรกันอยู่หรอขอนั่งเป็นเพื่อนได้ไหมอ่ะนี่นี่นี่ขอนั่งเป็นเพื่อนหน่อยนะอ่ะนั่งกันสามคนสนุกดีเฮ้ยเดี๋ยวโอ้นายคนนี้หล่อดีจังเลยอ่ะนี่นายเป็นคนใช้เหมือนกันเหรอนี่เธอเป็นใครอ่ะเอ้าเฮ้ยใครอะลูลี่ไม่รู้เหมือนกันน่ะเอ้างงเลยคราวนี้ฉันก็งงเหมือนกันนี่เดียน่าทำให้สะอาดหน่อยนะได้เลยค่ะคุณนิวเดี๋ยวเดือนหน้าจะทำให้สะอาดนะคะเจ้านายคะเจ้านายมีคนใช้บุกเข้ามาในบ้านเราค่ะเป็นใครก็ไม่รู้แต่งตัวเป็นคนใช้เฮ้ยใจเย็นลูลี่อันนั้นฉันจ้างมาเองชื่อว่าเดียน่าฮะเจ้านายจ้างมาเองเหรอคะเจ้านายเจ้านายจะจ้างคนใช้เยอะไปแล้วนะคะไม่เปลืองตังค์หรือไงอะ เฮ้ยลูลี่ก็ฉันเห็นว่าฉันเนี่ยเอาแซนอะไปทำงานร้านกาแฟก็ไม่มีใครอยู่ช่วยเธอสิลูลี่ฉันเลยจ้างเดียน่ามาโหคุณนิวแต่ว่าเอาน่าอย่าเถียงอย่าเถียงเดี๋ยวเธอทำงานไม่ไหวนะโอ้ยคุณนิวว่านี่เธอเป็นใครเนี่ยโอ้ย สวัสดีนะคือนายก็หล่อดีเหมือนกันนะเนี่ยคือว่าฉันน่ะถูบ้านเสร็จแล้วฉันเลยลงมาข้างล่างเออคือว่าคุณนิวจ้างฉันมาฉันชื่อว่าเดียน่านะเดียน่าเหรอแล้วแล้วเป็นใครอ่ะอย่าบอกนะว่าคุณนิวจ้างเธอมาเพิ่มอ่ะก็ใช่นะสิคุณนิวจ้างฉันมาเพิ่มนี่เออนายชื่ออะไรอ่ะฉันชื่อว่าแซนเออ เออคือว่าคุณนิวก็จ้างฉันเป็นคนใช้เหมือนกันน่ะเพียงแต่ว่าคุณนิวให้ฉันไปทำร้านกาแฟถึงว่าได้จ้างเธอมาเพิ่มมาช่วยลูลี่นี่เองนี่เจ้านายคะเจ้านายอ่ะจะรับคนนั้นเป็นคนใช้จริงเหรอคะลูลี่ดูแล้วเนี่ยไม่น่าจะ เอ้ามาข้างหลังเฉย เอ้าเดินผ่านแล้วเฉยเลย นี่เธอไม่มีความเกรงใจเจ้านายเลยนะ นี่ลูลี่พอเธออะไรเนี่ยเจ้านายปกติเจ้านายไม่รับคนแบบนี้มาเป็นคนใช้นี่คะฉันน่ะนะพอมองออกนะว่าใครเป็นยังไงแต่คนใช้คนนี้ดูไม่มีความเกรงใจเจ้านายเลยนะคะลูลี่ไม่ชอบอ่ะนี่งอนงอนเจ้านายแล้ว เอาลูลี่เอามีการมางอนเจ้านายด้วยนะอะไรของเธอนี่ลูลี่เอ้ายายนั่นหายไปไหนแล้ว เฮ้ยจะมาคุยด้วยสักหน่อยหายไปแล้วหรือว่าอยู่กับแซนไม่นะอยู่กับแซนแน่เลยอะนี่เธอเป็นอะไรปะเนี่ยเดี๋ยวก็ขึ้นขึ้นลงลง เรื่องของฉันน่ะนี่ทำอะไรกันน่ะ เธอสองคนน่ะนี่ทำอะไรกัน ฮะฉันเห็นนะว่าเธอทำอะไรกันน่ะเอ้าหนีขึ้นไปไหนล่ะยายนี่สงสัยจะบ้าแน่แท้อะไรกันเนี่ยแซนนี่เธอคุยอะไรกับเขาอะเอ้ยก็แค่แนะนำตัวกันน่ะมีอะไรหรือเปล่าอะเขาบอกว่าเขาชื่อเดียน่าฉันว่ายายนี่มันบ้าแน่ๆเลยอะเฮ้ยจะบ้าเหรอลูลี่คุณนิวเนี่ยเขาจะเอาคนบ้ามาทำเป็นคนใช้เหรอไม่รู้แหละฉันรู้สึกไม่ถูกชะตาแล้วยายนั่นมาคุยอะไรกับนายอะ ฮะ ลูลี่เป็นอะไรเนี่ยก็แค่คุยกันแนะนำตัวเองนี่เธอโมโหฉันทำไมเนี่ยฮะลูลี่คุณนิวนะคุณนิว เฮ้ย โกรธงอนไปดีกว่า ผู้หญิงเป็นอย่างนี้กันหมดทุกคนเลยหรือเปล่าเนี่ย เออ งง ชักงงแล้วเนี่ย รู้สึกว่าฉันเนี่ยจะทำให้บ้านฉันวุ่นวายเกินไปหรือเปล่านะ ฮ่าคิดถูกคิดผิดเนี่ยที่รับคนใช้มาเพิ่ม ฮ่าก็ช่างเถอะมาออกกำลังกายต่อดีกว่าฉันต้องผอมฉันต้องแขนเล็กให้ได้ up and down up and down ออกกำลังกายไปเลยเอาละค่ะทุกคนรู้สึกว่าเรื่องราวชักจะวุ่นวายขึ้นแล้วนะคะเมื่อพี่นิวเนี่ยรับคนใช้เข้ามาเพิ่มชื่อว่าเดียนาก็เพราะว่าพี่นิวเนี่ยจะให้แซนเนี่ยไปทำร้านกาแฟนะคะ ก็เลยต้องมีคนมาช่วยลูลี่แต่รู้สึกว่าลูลี่ของเราเนี่ยไม่ชอบคนใช้คนใหม่ที่ชื่อว่าเดียนาเลยนะคะเพราะฉะนั้นในตอนหน้าเราก็ต้องมาลุ้นกันนะคะว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรต่อไปเหมือนว่าลูลี่เนี่ยหึงเดียนากับแซนนะคะโอ้โห ให้ตายเถอะเอาละค่ะในตอนหน้าเรามาลุ้นกันต่อนะคะกับความรักครั้งแรกของลูลี่นั่นเองนะคะจะสมหวังไหมเนี่ยเอาละวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะจ๊ะบ๊ายบายจ้า เออคุณนิวครับคุณนิวเออขอโทษนะครับคือว่าลูลี่หายไปไหนหรอครับผมไม่เห็นลูลี่เลยอ่ะเออฉันก็ไม่เห็นหรอกแซนนี่เธอเป็นแฟนกันเธอก็ไปตามกันสิคุณนิวครับผมไม่ได้เป็นแฟนกับลูลี่นะเอ้ยก็ตามกันแบบนี้เหมือนแฟนกันเลยนะไปไปตามกันไปส่วนฉันจะออกกำลังกายเรื่องของแฟนเนี่ยฉันไม่ยุ่งด้วยหรอกนะเป็นคู่กันก็ไปตามกันคุณนิวผมไม่ได้เป็นแฟนกับลูลี่เฮ้ยไม่ต้องพูดฉันรู้ว่าเธอเป็นอะไรกันเอ้ยลูลี่อยู่ไหนเนี่ยลูลี่โกรธฉันไปแล้วมั้งเนี่ยลูลี่